ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี ทำ การใส่มิติให้กับตัวอักษรนะครับกันนี้ก็เป็นตัวที่เป็นคลิปที่2นะครับ คลิป แรกนี่ผมจะทำเป็นแบบเป็นรูปภาพนะครับ ใช้รูปภาพนะในการทำนะครับ แต่คราวนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ทำด้วยการยิงไอ้ตัว gradient นะครับ ก็ เป็นการเล่นเฉดสีนะครับครับ ก็ใช้ Photoshop นะครับ CS6 นะครับในการแนะนำวิธีการทำก็จะเหมือนกับคลิปที่เคยทำไปแล้วนะครับ ครับก็มาทำกันเลยนะครับ ให้มาที่ไฟล์นะแล้วก็ Open นะครับ ก็ จะใหญ่กว่านี้หรือกว้างกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ คราวนี้ก็ให้เรามาที่ตัว Edit นะครับ เลือกที่ Fill นะครับ เท่านี้ครับ 50% Gray นะครับ แล้วก็ตัวนี้ opacity 100 นะครับ อันนี้ normal นะครับ ก็โอเคนะครับ คราวนี้ก็มาตัวนี้ครับ คลิกแล้วก็เลือก Solid Color นะครับ อันนี้ให้เป็นสีเทานะครับ ออกอ่อนๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้นะครับก็ให้เรา จะบวก layer นะครับ หรือว่า จะเรียกแผ่นขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ เท่าเดิมครับ คราวนี้ก็ดึงไป ครับ คราวนี้ก็ให้เรามาที่ตัวนี้ตัว gradient นะครับ เลือก gradient tool นะครับ คลิกแล้วก็ เลือกสีนะครับ จะใช้สีใหม่หรือว่าจะใช้สีที่เขามีมาให้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้สีตัวเดิมของมันแต่ว่าเดี๋ยวจะเลือกเป็นตัวนี้ นะครับ มันจะมีอยู่สีนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มไปอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีเขียว โอเคนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ คราวนี้ก็ยิง จะยิงทะแยงหรือจะยิงด้านข้างก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ นะครับ edit นะครับ ถ้าใช้ตัวนี้มันจะเป็น ยิงจากตรงกลางมาเนี่ยมันจะไล่สีตรงกลางมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ คราวนี้ผมก็จะไปใช้ ตัวเดิมนะครับ ครับ นะครับ อันนี้ผมก็ใช้ตัวนี้แต่ว่าผมยิงขึ้นนะครับ คราวนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็ให้เราทำตัวนี้ duplicate layer นะครับ ก่อนที่จะ นี่นะครับก็ duplicate ไปก่อนนะครับ duplicate layer นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้มาที่ตัวนี้ ตัวแท็กนี้นะครับ ก็เลือก ครับก็จะเอาเลขประมาณตัวนี้นะครับ คราวนี้นะครับก็ให้เรามาที่ตัว นะครับ เสร็จแล้วก็ enter นะครับ ให้มาที่ตัวนี้ move to นะครับ แล้วก็ edit นะครับ free transform นะครับ อันนี้ผมจะใช้ตัวอักษรตัวเลขผอมกว่าตัวที่แล้วนะครับ คราวนี้ก็โอเคนะครับ พอเราพิมพ์ เสร็จแล้วนะครับก็ ให้ทำการ ไอ้ตัวนี้เราเป็นเลือกเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วก็คลิกขวานะครับ Duplicate Layer นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ ให้เป็นสีดำนะครับ ครับโอเคนะครับ ก็จะอยู่ในสไตล์ตัวนี้อย่างนี้นะครับ คราวนี้นะครับให้เราใช้ตัวนี้นะมาคลิกตัวนี้นะครับ Layer 1 Copy นะครับเลื่อนขึ้นไปข้างบน มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ขอโทษนะครับก่อนที่จะเลื่อนขึ้นไปเดี๋ยวเอาลงมาก่อนนะครับ คราวนี้ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้ก่อนนะครับขอโทษทีนะข้ามไปหน่อยนึง คราวนี้นะครับให้เรามาที่ตัว move to นี่นะครับ ให้เราใช้ไอ้ cursor นะครับ cursor นะ ปรับให้ตัวอักษร นะครับออกมาเป็นรูปเป็นมิตินะครับ cursor นะครับ ใช้ตัวนี้นะ move tool นะครับ แล้วก็ cursor ที่แป้นนะครับ นิดนึงนะครับ ให้มันเป็นมิติตัวนี้นะครับ นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้น ก็ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้ ดันขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ พอเรา ดันขึ้นไปแล้วนะครับ ให้เรานะคลิกขวานะครับ เลือก create clipping mask นะครับ คราวนี้ให้เราปิดไอ้ตัวนี้ eyeball ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรา ก็ไอ้ตัวนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะยังเป็นตัวนี้ยังเลือกช่องตัวนี้อยู่นะปิดว่าปิดตัวนี้อย่างเดียวนะครับ คราวนี้ให้เรา Ctrl L นะครับ Ctrl L นะเพื่อที่จะเรียกไอ้ตัว level นี้ออกมานะครับ ก็ให้เราปรับ ความเข้มนะครับ จะเอาเข้มขนาดไหนก็นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ คราวนี้นะครับให้เราเปิด eyeball ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ดันขึ้นไปตรงกลางระหว่างตัวอักษรนะครับ ตรงกลางระหว่างตัวอักษรนะครับ คราวนี้ก็ให้เรานะครับ คลิกขวานะครับ create clipping mask นะครับ พอได้ตัวนี้เสร็จแล้วให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เลือก ตัวนี้ครับ brightness contrast นี่นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตัวนี้นะครับ การเชื่อมต่อตัวนี้ คราวนี้ก็ปรับตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นมิติออกมานะครับ จะมากจะน้อยอยู่ที่เราปรับนะครับ มิติตัวนี้นะครับ อักษรก็จะเอียงไปทางด้านซ้ายนะครับนะ ก็โอเคนะครับ ครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ว่าถ้าใครต้องการที่จะปรับสีตัวนี้นะครับ ก็มาคลิกตรงนี้ หรือคลิกตรงไหนก็ได้นะครับ มันได้ทั้ง2ตัวครับ เดี๋ยวก็Ctrl T นะครับ Ctrl แล้วก็ T หรือมาที่ตัว Edit ก็ได้นะครับ Free Transform นะครับ Ctrl T นะครับ คราวนี้ให้เรายืด ไว้ก่อนนะยืดให้มันกว้างไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครต้องการให้กว้างกว่านี้ก็ ใช้ แว่นนะครับ ใช้ตัวซูมนะฮะแล้วก็เลือกลบกับบวกนะ zoom in zoom out นะครับ อันนี้ผมก็ต้องการแค่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ใช้เครื่องมือ move tool นะครับ อย่าลืมคลิกตรงนี้นะแล้วก็ใช้เครื่องมือ move tool นะครับ นะครับสีตัวนี้เราก็เลื่อนสี นะฮะจะสังเกตว่า ตัวนี้มันจะเลื่อนตามเห็นไหมครับขึ้นมาเป็นนี้แล้ว แล้วก็ปรับสีเอานะว่าเราต้องการให้ มันอยู่ประมาณตรงไหนนะครับ หรือว่าจะ edit นะครับ Ctrl A แล้วก็ Free Transform นะครับหรือว่า Ctrl T นะครับมาตัวเนี้ยนะ ปรับสีให้มันก็ดูสีตัวนี้นะครับตัวนี้นะมันก็จะหมุนตามนะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ปรับ โอเคครับ อันนี้เวลาที่เราต้องการเล่นสีอะไร ก็ให้เราไปดูที่ไอตัว แกเดียนนะครับหรือว่าจะยิงใหม่ก็ได้นะครับก็คือยิงอย่างนี้ไปเลยนะครับมันก็จะเปลี่ยนสีอยู่ในนี้นะครับมันก็จะไม่มา ปรากฏตรงนี้เพียงแต่ว่าให้เลือกไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ยิงแกเดียนไปนะครับครับวันนี้ผมก็แนะนำนะครับวิธีการ สร้างมิติให้กับตัวอักษรหรือว่าตัวอักษรกึ่งๆประมาณ2มิตินะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ